ครับสวัสดีครับมะสวัสดีครับพ่อเอกสวัสดีครับบัง
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมผู้ป่วย ที่เข้าสู่กระบวนการดูแลระยะสุดท้ายของรพสตบ้านบางครามนะครับหลังจากผู้ป่วยได้เสียชีวิตไปเมื่อวานนะครับ ก็มีการติดตามเยี่ยมดูภาวะ ของญาติในการประเมินด้านภาวะจิตใจและก็การดูแลของผู้ป่วยนะครับอยากจะถามป้าว่าในช่วงก่อนที่ผู้ป่วย จะเสียชีวิต กระบวนการดูแลของโรงพยาบาลและรพสตเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ดูแลดีมากโรงพยาบาลตามจริงเขายังไม่ให้ออกอะนะแต่นี่ว่าคนป่วยขอออกเอง
ครับ ครับ
หมอก็ต้อง เคลียร์เยอะนั่นแหละว่าให้ให้ตัดสินใจเอาตกลงแกไม่ยอมอยู่
ครับ ครับ
ก็เราต้องพากลับมาดูแลเองแล้วก็
ครับ
ทางรพสตจะเข้ามาดูแลเรื่อง พอมีปัญหาอะไรก็คือจะถามตลอดว่านี่อาการเขาอย่างนี้แล้วทางอนามัยก็จะแนะนำแล้วก็เข้ามาดูแลตลอดอ่ากระทั่งผ้าอนามัยเออแพมเพิร์สอ่าแพมเพิร์สทางอนามัยก็
ครับผม เป็นพืชอ่า
ให้มาทั้งหมดอ่าช่วยเหลือมา
ช่วย ครับผม แล้วก็เวลามีปัญหาก็มีการติดต่อประสานงาน
แล้วก็ จะติดต่อกับหมอเป้านี่แหละตลอดว่าอาการอย่างนี้แล้วนะหมอหมอก็จะบอกว่าได้แค่นี้แค่นี้นะอ่า
ครับผม ครับ
ทำไม่ได้แล้วอะไรแค่นี้ได้ได้ไม่มากอ่า
ครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราดูแลผู้ป่วยในชุมชนให้เขาอยู่อย่างสุขสบายตามอัตภาพที่เขาควรจะได้รับและก็ตามสภาพของโรคนะครับ
จ้ะกระบวน จ้ะ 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 ทำอัตภาพ จ้ะ จ้ะ
ส่วนในเรื่องของลูกถ้าพอมีปัญหาแล้วรู้สึกว่า กระบวนการที่เจ้าหน้าที่รพสตทำแบบนี้รู้สึกดีไหมหรือว่ายังไง
ดีครับ ผมว่าดีคือจริงๆ ถ้าไม่ได้ปรึกษาหมอก็คงแก้ไม่ถูก
แก้ไม่ถูกแก้ไม่ถูก
ครับผม ครับ
คือทุกทุกเคสแต่ละเคสละเคสน่ะ
อืม แกถามตลอด
ครับแต่ละ
โทรถามตลอดผมว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ดีมากเลย
ถามตลอด
ครับผมอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราเอามาใช้ในชุมชนของเรานะครับใช้ได้จริงแล้วก็เอามาปฏิบัติจริง
อ่า
เป็นแบบจริง
นะครับอ่าแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยและก็ญาติมีความสุข กับการดูแลผู้ป่วยตามอัตภาพตามบริบทของชุมชน
กับการดูแล คือคืออย่างคุณหมอเนี่ยพอโทรปั๊บบอกอาการนะรับปุ๊บก็อธิบายเลยว่าแบบนั้นมันได้แค่นี้นะตรงนี้นะได้ได้ยังไงยังไงอาการที่เราจะเปลี่ยนแปลงมาบ้างว่าเขาเป็นอย่างนี้แล้วนะคุณหมอหมอจะบอกว่าเออจากที่อย่างเงี้ยเพราะอะไรของแกแล้วก็ได้แค่นี้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
ครับผมครับครับเพราะแต่ละคนแต่ละโรคมันจะมีความแตกต่างในการดูแลและก็
จ้าจ้า ไม่เหมือนกัน จ้า
ข้อจำกัดของผู้ป่วยระยะสุดท้ายแต่ละคนก็มีข้อจำกัด
แต่ละคน มีข้อจำกัด
แต่เหมือนที่บอกว่าเราเราก็ให้ให้เกียรติผู้ป่วยถือว่าความต้องการของผู้ป่วยเป็นหลักอันนี้ก็ถือว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่ประสบความสำเร็จนะพ่อแขกนะ
อ่า แล้ว
ค่ะ
ในการดูแล
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเขาไม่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 ทานยาเนี่ยเขาดื้อแล้วแหละเขาไม่เอาแล้วก็คุณหมอได้แค่นี้เขาไม่ทานคุณหมอเอาแค่ไหนแค่นั้น อ่าปอบแล้วอะไรแล้วก็บอกว่าเอาเอาได้แค่ไหนเขากินแค่ไหนก็เอาแค่นั้นอืม
ครับครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นอ่าการดูแลแนวใหม่ของเรานะครับในชุมชนที่เราก็พยายามดูแลไม่ว่าเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายระยะเริ่มต้นหรือว่าระยะไหนนะครับก็จะดูแลตามบริบทของผู้ป่วยเหมือนที่ได้แจ้งวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับท่านเขตครับมาครับ
การดูแล อ่า
ค่ะดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นการดูแลผู้ป่วยในชุมชนของรพสตบ้านบางคำนะครับอ่ะชูนิ้วหน่อยโอเคโอเค เราจะสู้ไปด้วยกันนะป้าแขกนะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ